ไปต่อ
ถามถึงเรื่องเลยค่ะว่าตอนนี้เป็นไงบ้างคะได้ของ
อาถามถึง กรณีที่โดนทุบรถไปความคืบ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะ เห็นคุณตำรวจบอกว่าเห็นเงาของ เอ่อของของคนร้ายอะค่ะ เป็นเงามืดๆ เป็นตะคุ่มตะคุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไล่ดูกล้องวงจรปิดให้ แต่ก็ยังไม่มีใครติดต่อมาค่ะ
เรามีความหวังว่าอยากจะจะได้ของคืนไหมอะคะ
เอ่อ ถ้าตามหลักความจริงเราก็ขอหวังนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่าของในนั้นก็เป็นของมีค่าแล้วก็เป็นของสำคัญเยอะเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะฝากบอก คุณโจรที่ขโมยของไปเลยกันนะคะ ว่าให้เอาพวกบัตรต่างๆ แล้วก็เอกสารที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ก็มาคืนที่ไหนก็ได้ค่ะ ทั้งของบีแล้วก็ของเพื่อนบีค่ะ
ในนี้รวมมูลค่าแล้วที่เสียไปเท่าไหร่ครับพี่
เออก็ หลายอยู่เหมือนกันค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
อยากได้คืนมากที่สุดณเวลานี้ไหม
เอออยากได้คืนมากที่สุดเวลานี้ก็คงจะต้องเป็นบัตรต่างๆ แล้วก็เอกสารนะคะ ที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ค่ะ ถ้าเป็นพวกกระเป๋าหรือพวก ของต่างๆ ก็คง คงไม่น่าได้คืนแล้วอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาติดตามคดีให้มากน้อยแค่ไหน
ก็ขอขอบคุณคุณตำรวจนะคะสน.ลุมพินีก็ดูแลเป็นอย่างดีอะค่ะ ก็เห็นบอกว่าถ้ามีข่าวคืบหน้าอะไรก็เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งมา แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสคืบหน้ายังไม่มีใครแจ้งมาค่ะ
ทุกวันนี้ยังหลอนๆอยู่ไหมคะเวลาไปไหนมาไหนจอดลงจอดรถ
หลอนมากค่ะ อย่างวันนี้ก็บอกคนรถบอกว่าแบบเออกรุณาอยู่ที่รถตลอดเลยแล้วกันนะ แบบเวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเฝ้ารถไว้แล้วกันอะไรเงี้ยอย่าอย่าห่างจากรถอะค่ะ เพราะว่า ก็จริงๆเราก็ปกติอย่างของที่หายไปปกติบีเป็นคนไม่ได้เอาของไว้ในรถเยอะขนาดนั้นนะคะ แล้ววันนั้นพอดีตอนเช้าไปทำบุญวันเกิดพอดี แล้วก็จะไปงานแต่งงานต่อ ก็เลยเอาพวกเครื่องประดับ เครื่องสำอางกระเป๋า แล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆ เอาไว้ในกระเป๋าใบเดียวหมดเลย แล้วก็เอาวางไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไป
ฟาดคอรับวันเกิดเลยทีเดียว
ฟาดเคราะห์แล้ววันเกิดก็ช็อกอยู่เหมือนกันตอนแรกแบบกำลังจะเดินเข้าไปฉลองวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่ามีคนโดนทุบรถนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ รถใครหรออะไรอย่างเงี้ย สรุปว่าแบบเป็นรถเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้ต้องแบบไป
ต้องระวังตัวยังไงครับตำบลตำบล
ค่ะก็อยากจะฝากเตือนนะคะ ก็เหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็มันเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็อย่าประมาทแล้วก็อย่าเก็บของไว้ในรถเยอะแล้วกันค่ะ ให้เก็บไว้กระโปรงหลังรถค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีกรณีแบบนี้ไหมคะแบบ
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเลยค่ะก็นี่ก็ก็แรงสุดแล้วอะค่ะ แล้วก็ ก็มีใครหลายคนบอกว่าฟาดเคราะห์วันเกิดไปอะค่ะ
อันนี้จะตะเวนทำบุญอะไรหลังครั้งใหญ่เลยไหม
ก็ทำบุญก็ปกติเป็นคนทำบุญอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำบุญเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ก็ ถือว่ายังดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุกับตัวเองแล้วกันค่ะ แล้วก็ยังไงของก็เป็นของนอกกายเนาะแต่ว่าถ้าคุณโจรอยากจะเอามาคืนก็เอามาคืนได้นะคะ
อย่างหนุ่มคนสนิทที่ไปด้วยกับเราเขาให้กำลังใจหรือเขาอะไรยังไงกับเราบ้างคะเพราะรถเขาก็โดนเหมือนกัน
ค่ะ ใช่จริงๆอยากขอแจ้งอะนะคะรถที่โดนเป็นเป็นรถเพื่อนทั้งสองคันเลยอะค่ะ แต่ว่าของบีเนี่ยจะอยู่ในรถจากัวค่ะ ก็เขาให้กำลังใจยังไงก็ ก็บอกว่าทุกอย่างก็เป็นของนอกกาย แล้วก็ยังดีที่ไม่เกิดเหตุร้ายไอเนี้ยกับตัวเองยังดีกว่าที่แบบอยู่ดีเขามาจี้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะตกใจมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าวันนั้นที่เกิดเหตุบีก็ตกใจแต่ก็ยังแบบไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรมากเท่าไหร่พอวันรุ่งขึ้นแบบอ้าวของหายกระเป๋าตังค์หายนู่นนี่หายพอมาเช็คดูอีกทีก็เออ ก็หายเยอะเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ